สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะมาเล่าว่าวันนี้ทำอะไรบ้างเนาะวันนี้นะคะ เช้าขึ้นมาเนี่ยผึ้งกับสามีก็ไปดูคอนโดนะคะ แถวแถวบ้านนั่นแหละนะ ตอนแรกเขาก็ bid ไว้ที่เขาสตาร์ทไว้ที่ 230,000 เหรียญนะคะ แต่พอไปดูจริงๆแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ คนมาดูเยอะอะแล้วก็คิดว่าคนเขาคงจะ bid ก็คือประมูล น่าจะถึงประมาณ 300,000 เหรียญนะเนาะ ซึ่งมันก็เป็นแบบคอนโดที่แบบสวยนะ ที่ไปดูอะเนาะ แต่เนื่องจากว่ามันก็ยังไม่คุ้มกับราคาที่มันแบบ 300,000 เหรียญนะคะ ผึ้งกับสามีก็เลยคิดว่า ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ลองไปหาที่อื่นนะคะ ดูหลายๆที่ก่อนดีกว่าค่ะ ก็จบไปนะคะ แต่ก็คือชอบมากเลยเป็นคอนโดเล็กๆ น่ารักนะคะ ค่ะ แล้วต่อมาเนาะ ผึ้งกับสามีก็ไปร้านเอเชียนะคะ ก็ผึ้งก็ไม่ได้ไปมานานแล้วนะคะ ร้านเนี้ยนะคะ เป็นร้านที่แบบ popular มากในรัฐที่ผึ้งอยู่นะคะ แถวรัฐที่ผึ้งอยู่ คือร้าน H Mart H Mart นะคะ ร้าน H Mart The best of Asia in America นะคะ ก็ผึ้งก็ให้ดูบรรยากาศแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าผึ้งซื้ออะไรมาบ้างเนาะ มาดูกันนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยได้ซื้อซอสนะคะ ซอสต่างๆ อันนี้ก็ black soy sauce นะคะ ราคาก็จะขึ้นมาให้เนี่ยว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ ซอสพริกเนาะ เหมือนที่เรากินที่บ้านเลยที่ไทยนะคะ ซอสดำเนาะอันนี้ที่ประเทศไทยจะเรียกว่าซอสดำฝาเขียวนะคะ และอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะสามีก็บอกว่าให้เอาไปด้วยดีกว่าเนาะเผื่อไว้กินนะคะ น้ำจิ้มอาหารทะเลนะคะ มาดูกันต่อเนาะว่ามีอะไรบ้างถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกมาทำผัด เส้นผัดไทย เส้นผัดไทยนะคะ มีเครื่องปรุงแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีเส้นเท่านั้นเอง เห็ดนะคะ มาทำยำเนาะเห็ด อันนี้ก็เป็นคล้ายๆน้ำพริกนะคะ พริกผัดใบโหระพา เผื่ออยากทำผัดกะเพราเนาะ นะคะ อันนี้เห็ดอีกอันหนึ่งนะคะ มาทำยำ ขึ้นราคาไว้ให้นะคะ และอันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ มะละกอนะคะ ก็คืออยากจะทำส้มตำกันเนาะ ต้องใช้อันนี้ มะละกอ2ลูกนะคะ มาดูกันนะว่าราคาเท่าไหร่นะ ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ และอันนี้ก็เป็นเครื่องแกงอะค่ะ เพราะว่าแม่สอนให้ผึ้งทำ แกงป่ามาจากที่ไทยนะคะ แล้วผึ้งก็เจอเครื่องแกงแล้วนะคะ อันนี้นะคะคุณแม่นะคะ ก็ราคาประมาณ 50 บาทนะคะ ต่อกระป๋องเนี่ยนะคะ ก็ทำได้1จานเนาะ และอันสุดท้ายของร้าน H Mart เนี่ยนะคะ ก็คือพวกซีฟู้ดนะคะ อาหารทะเลก็คือเพิ่งจะเอามันมาใส่ในยำ พวกนี้ก็จะเป็น มีเนื้อหมึกบ้าง มีกุ้งบ้าง มีหอยบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ ไก่นะคะ คือว่าตอนแรกแฟนอยากได้แบบเป็นไก่แบบที่มันเป็นไก่ทอดนะ ผึ้งบอกว่าเอาเป็นไก่ย่างไปดีกว่าไหมนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่4เหรียญ69นะคะ อยากกินแล้วนะคะ แล้วก็ แวะซื้อของที่ Nordstrom นิดนึงนะคะ Nordstrom Rack นะคะ ก็เป็น กางเกงขาสั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าแพงเหมือนกันน่ะเนาะ ที่จริง ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่คือเอาไว้ใส่อยู่บ้านนะคะ อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 13 เหรียญนะคะ และนี้ก็กระเป๋าสตางค์เนาะ ก็นุ่มดีคือว่าพอดีกระเป๋าสตางค์ที่ใช้อยู่อ่ะมันแบบมันเก่าแล้วเหมือนมันจะแบบเริ่มถลอกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่ คือผึ้งก็คิดว่ามาอยู่อเมริกาผึ้งก็จะแบบพยายามไม่ซื้อของแบบ เยอะเนาะเพราะอยากจะเก็บเงินอะไรเงี้ย แต่อยู่อเมริกาก็ต้องหักห้ามใจนิดนึงนะเพราะว่าพอเข้าไปที่ร้านแล้วอะคือแบบของแบรนด์เนมที่มันแบบ สวยๆงามๆอะมันลดราคาเยอะไงเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยน่าจะซื้ออะไรเงี้ยแต่พอแบบ ก็ต้องหักห้ามใจอ่ะเพราะว่าเรามาอยู่นี่เพื่อที่จะเก็บเงินเนาะ ก็ซื้อแต่ของที่จำเป็น ค่ะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย